ครับก็ขอสวัสดีน้องทุกคนนะครับ
เส้นทางที่เธอเดินอยู่นั้นฉันรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย
ตอนนี้ก็ มาถึงตอนที่ 8 แล้วนะครับ สำหรับน้องๆที่เตรียมตัวสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับ ก็ ใกล้ถึงวันสอบเข้าเต็มทีแล้วนะครับ บางคนก็กำลังท้อนะครับช่วงนี้นะครับ อ่านหนังสือไม่ทันก็ท้อใจนะครับ ไม่อยากให้น้องท้อนะครับ อยากให้พวกเราทำเต็มที่นะครับ ยังไงซะเราก็ต้องสอบนะครับสำหรับคนที่จะสอบนะครับ สู้เราเนี่ยเต็มที่กับมันดีกว่านะครับ ผลจะมาเป็นยังไงช่างมันนะครับ เราเต็มที่ไว้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้พี่ก็หยิบเรื่อง ลำดับและอนุกรมนะครับ มาฝากน้องๆนะครับ ซึ่งเป็นข้อสอบ นายสิบทหารบกปี 56 แล้วก็ปี 53 นะครับ สำหรับข้อแรกเป็นเรื่องลิมิตของลำดับนะครับ ซึ่งนะครับข้อแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงาม เพราะว่า เขาออกได้ตรงทฤษฎีเลยนะครับ ข้อสอบแนวนี้เนี่ย มันมีทฤษฎีในการรองรับอยู่นะครับ ไม่ต้องคำนวณให้เสียเวลานะครับ คือมันสวยงามนะครับ เอาละนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ข้อ 1 ครับ ลิมิตของลำดับนะครับ ตามนี้เลยครับ an เท่ากับ 3n กำลัง2ลบ 2n บวก5ส่วนด้วย 6n กำลัง2ครับ เขาถามหาลิมิตของลำดับนี้เท่ากับข้อใดครับ น้องครับ น้องคงเคยเรียนนะครับ หรือบางคนอาจจะไม่เคยนะครับ ไม่เป็นไร เรามาเริ่มตรงนี้เลยก็ยังได้นะครับ สำหรับลิมิตของลำดับ พี่เรียกว่าลำดับตรรกยะแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นเศษส่วนนะครับ เรามีวิธีการเช็คค่าลิมิตของมันเนี่ยอยู่ นะครับ ซึ่งมันจะเป็นไปได้แค่ 3 กรณีเท่านั้นนะครับ มีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ สำหรับเวลาเช็คนะครับ พี่ก็ขอบอกว่าเราดูแค่ ตัวที่กำลังสูงสุดเป็นหลักนะครับ เนี่ยนะครับ ดูที่ พจน์ที่มีกำลังสูงสุดเป็นหลักนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งมันจะเป็นได้ 3 กรณีเท่านั้นนะครับ พี่อยากให้น้องจดจำสิ่งต่อไปนี้เลยนะครับ ไม่ก็จดไว้นะครับ ซึ่งนะครับ พี่จะเขียนแล้วนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ หลักการดูนะครับ ดูแค่นะครับ ดูเลข ชี้กำลัง สูงสุดนะครับ ถ้าน้องไม่ทันใจพี่ก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าพี่เขียนลำบากมากนะครับ เขียนผ่าน เมาส์ปากกานะครับ ดูเลขชี้กำลังสูงสุดเป็นหลักครับ ซึ่งมันเป็นได้3กรณีเท่านั้นครับ โยงไป3กรณีครับ กรณีแรกครับน้อง ถ้าเลขชี้กำลังของตัวเศษเนี่ย พี่อาจจะเขียนให้หมดนะครับ แต่ฟังคำพูดพี่นะ เลขชี้กำลังของตัวเศษเนี่ย น้อยกว่าเลขชี้กำลังของตัวส่วนครับ หมายถึงจับตัวที่มันเจ๋งๆสุดนะมาเทียบกัน ปรากฏว่าเลขชี้กำลังของตัวเศษเนี่ยน้อยกว่าตัวส่วนนะครับ ลิมิตของมันเนี่ยนะครับ ลิมิตของมันจะเป็นเท่าไหร่ฮะ ลิมิตของลำดับนี้จะเป็น ลิมิตของ an นะครับ จะเท่ากับ 0 นะครับ น้องจำไว้ครับ ขอเปลี่ยนสีปากกาแป๊บหนึ่ง ต่อมาครับ ถ้าเลข ชี้กำลังสูงสุดของตัวเศษเนี่ย ปรากฏว่ามันเท่ากับตัวส่วนครับ อย่างข้อนี้เนี่ยนะครับ เห็นไหมว่า ไอ เลขชี้กำลังสูงสุดเนี่ยมันคือกำลังสองใช่ไหมครับ ไอ้ข้างล่างก็กำลังสองเหมือนกัน ปรากฏว่ามันเท่ากันนะครับ อย่างก้อนนี้แหละฮะ ถ้าเท่ากันปุ๊บนะครับ ค่าลิมิตเนี่ยให้จับอะไร จับสัมประสิทธิ์นะครับ ของ พจน์ ที่มีเลขชี้กำลังสูงสุดเนี่ยครับ หารกันครับ พี่เขียนย่อๆว่าสปสนะครับ สัมประสิทธิ์นะครับ สัมประสิทธิ์เศษนะครับ สัมประสิทธิ์ของตัวเศษนะครับ หารด้วย อ้าว น้องครับพี่อาจจะเขียนให้หมดก็ฟังพี่เอานะครับ เพราะว่ามันเขียนลำบากนะครับ สัมประสิทธิ์ของตัวส่วนครับ นะครับ กรณีที่2ครับ สุดท้ายครับ กรณีสุดท้ายนะครับ ถ้าหากว่า เลขชี้กำลังสูงสุดของตัวเศษเนี่ย มันมากกว่าตัวส่วนครับ ค่าลิมิตมันจะหาค่าไม่ได้ครับน้อง หาค่า ไม่ได้นะครับ มี3กรณีเท่านั้นครับ หลักการจำก็จำง่ายๆครับ มันเริ่มจากน้อยกว่าเท่ากับแล้วก็มาหามากนะครับ ดูที่ พจน์ที่มีเลขชี้กำลังสูงสุดเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องดูพจน์อื่นเลยนะครับ โอเคเนาะ พอเราได้ concept แล้วนะครับ เราก็มาทำข้อนี้กันครับ ข้อนี้เนี่ย มันเข้า concept ไหนฮะ มันเข้า concept สีแดงๆนี้ใช่ไหม เพราะว่าเลขชี้กำลังสูงสุดเนี่ยก็คือ n กำลังสองเนี่ยมันเท่ากันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ไอ้เลขชี้กำลังของตัวเศษเท่ากับเลขชี้กำลังของตัวส่วนปุ๊บเนี่ย เราก็เลยจับ สัมประสิทธิ์หน้าเลขชี้กำลังสูงสุดของตัวเศษก็คือ3ใช่ไหมครับมาส่วนด้วยสัมประสิทธิ์หน้าเลขชี้กำลังสูงสุดของตัวส่วน ซึ่งมันก็คือ6ใช่ไหมครับ จับมาส่วนกันแค่นั้นครับ ก็ตัดทอนได้1ส่วน2ครับนี่แหละฮะคือค่าของลิมิต ของลำดับนี้ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อไหนครับตอบข้อที่2นะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นเรา ดูข้อนี้ไปแล้วนะครับเราก็พี่อยากให้จำนะครับตรงนี้นะครับตรงที่พี่แยกเป็น3กรณีไว้นะครับ แต่ส่วนมากมันก็ออกแต่กรณีที่2นี่แหละฮะกรณีที่เศษเท่ากับส่วนนี่แหละฮะ เขาจะให้เราเอาไอ้สัมประสิทธิ์ หน้าพจน์ที่มีเลขชี้กำลังมากที่สุดเนี่ยมา หารกันนะครับ โอเคนะครับ เมื่อทุกคนโอเคแล้วก็ไปดูข้อที่2ครับ ครับพวกเรามาดูข้อ2กันครับ ข้อ2เนี่ยเป็นอนุกรมเลขคณิตนะครับ ซึ่ง เป็นข้อสอบเก่าปี53นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ถ้ารู้สูตรก็ค่อนข้างจะง่ายครับ เพราะว่า เจอในข้อสอบแข่งของเด็ก ประถมเยอะเลยนะครับเพราะว่า เด็กประถมเนี่ยเขาจะยังไม่รู้สูตรอนุกรมอย่างเราแต่เขาก็มีสูตรการจำของเขานะครับซึ่งพี่ว่ามันดีนะครับ พี่ก็เลยอยากจะให้เราจำด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ย ไปเห็นอนุกรมเลขคณิตแล้วไปดูเจอ a1 ไปเจอ n เข้าไปแล้วขี้เกียจจำนะครับ ถ้าใครไม่อยากจำก็ จำสูตรนี้ก็ทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นนะครับ เอาละนะครับ สูตรว่าไงนะครับมาดูกันนะครับ สูตรในการหาผลบวกเลขต่อเนื่องหรือว่า อนุกรมเลขคณิตนี่นะครับ น้องๆประถมเคยท่องแบบนี้ครับ เขาจะท่องเป็น ปลาย บวก ต้น นะครับ คูณนะครับ จำนวนตัว นะครับ แล้วก็ หาร2นะครับ โอเคนะครับปลายนี่คืออะไรปลายก็คือตัวปลายคือตัวสุดท้ายครับ ต้นนี้คือตัวแรกนะครับก็คือตัวนี้นะครับ หัวใจสำคัญคือ ทุกคนต้องหาจำนวนตัวเป็นนะครับ ซึ่ง ถ้าน้องยังหาไม่คล่องนะครับก็ ใช้สูตรนี้ครับ ทดเพิ่มนิดนึงนะครับ จำนวนตัวเนี่ยเกิดจากอะไรฮะพี่ขอเขียนแป๊บหนึ่ง จำนวนตัวเนี่ย เท่ากับอะไรครับ จำนวนตัวเนี่ยคือเอาตัวปลายลบ ต้นนะครับ หาร ห่างนะครับก็คือระยะห่างแต่ละตัวนะครับแล้วค่อยบวก1ครับ ห่างก็ดูตรงนี้ครับ ระยะห่างแต่ละตัวเนี่ยมันห่างเท่าไหร่ฮะ2ใช่ไหม2ใช่ไหมครับอย่างข้อนี้นะครับเนี่ยนะครับซึ่งในอนุกรมเลขคณิตเนี่ยระยะห่างมันจะเท่ากันนะครับก็คือค่า d นั่นเองนะครับถ้าพูดถึงเนื้อหาม.ปลายนะครับ โอเคนะครับหัวใจสำคัญอยู่ที่สูตรนี้ครับจะทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นสำหรับคนที่ไม่อยากจำสูตรนะครับ มาเริ่มแทนค่ากันเลยครับ เพราะฉะนั้นเราจะหาผลบวกของเลขก้อนนี้เนี่ยจากสูตรสีแดงใช่ไหมครับ เราก็มาแทนค่าครับ ลืมบอกไปขั้นแรกต้องหาจำนวนตัวก่อนเนาะหัวใจสำคัญเลยนะครับต้องหาจำนวนตัวก่อน น้องครับจำนวนตัวเนี่ย หาได้จากสูตรปลายลบต้นหารห่างและบวก1ใช่ไหมครับแทนค่าเลยครับ จำนวนตัวคือ ปลายคือ99ลบต้นต้นคือ3ระยะห่างแต่ละช่องคือ2นะครับ แล้วก็บวก1เข้าไปครับน้องคิดเลขได้นะ คิดเลขมาปุ๊บจะได้จำนวนตัวคือ49ตัวนะครับ เมื่อน้องได้จำนวนตัวน้องก็ไปแทนค่าในสมการสีแดงๆนี่ครับ ก็จะได้ผลบวกทั้งหมดแล้วนะครับ มาแทนค่ากันครับปลายคือ99นะครับ บวกต้นต้นคือ3นะครับ คูณกับจำนวนตัวนะครับจำนวนตัวคือ49นะครับแล้วก็ส่วน2ครับ น้องครับก้อนนี้คือ 102ใช่ไหมเอา2ไปตัดได้ครับ2 1 2 2 51นะครับเป็น102ครับ ก็จะได้ว่า51คูณกับ49นะครับจึงเท่ากับเท่าไหร่ฮะ คูณเสร็จนะครับก็จะได้ 2,499 นะครับน้องคูณเลขได้นะ นะครับ เสร็จแล้วนะครับข้อนี้เพราะฉะนั้นตอบช้อยข้อไหนครับ ตอบข้อ1นะครับ หัวใจสำคัญนะครับถ้าน้องขี้เกียจจำ หรือว่าจำยากนะครับ ในสูตรอนุกรมม.ปลายนะครับน้องจำสูตรนี้ครับ ปลายบวกต้นคูณจำนวนตัวหาร2นะครับ และน้องก็จำสูตรจำนวนตัวเพิ่มอีกนะครับก็คือ สูตรนี้ครับ ซึ่งพี่ว่ามันสอดคล้องกับเวลาใช้จริงนะครับมันจะจำง่ายกว่า จำตัว A ตัว N นะครับพี่ว่ามัน จะง่ายกว่านะครับแนะนำให้อีกทางหนึ่งนะครับสำหรับคนที่จำ สูตรในม.ปลายได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับพี่ก็ได้หยิบมาฝากเพียง 2 ข้อนะครับ สำหรับน้องๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ กด Subscribe ช่องพี่ไว้นะครับ พี่ก็จะอัปเดตสาระดีๆลงเรื่อยๆนะครับ ที่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ